เฮ้ยไหนดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ ลองตัวใหม่ดีกว่า อุ้ยนี่แหละนี่แหละ
อุ้ยพี่แนทดูสิฉันเจอชุดเดทด้วยอะ
โอ้ย พิมพ์พี่ว่านะของแบบนี้อ่ะใครเขาไม่ทิ้งกันหรอกมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
โหมันไม่มีอะไรหรอกนะฉันว่านะถ้าฉันใส่ชุดเนี้ยฉันต้องสวยมากแน่ๆเลยอะ
โอ๊ยฉันว่าถ้าแกใส่ชุดนี้นะเดี๋ยวคนเขาก็หาว่าแกเนี่ยเป็นบ้าอีกหรอก
มีอะไร อุ้ย อุ้ยพี่แนท นี่มันอะไรอะ กุญแจรถ
เฮ้ย กุญแจรถ เฮ้ยนี่แกอย่าบอกนะว่า แกขโมยมา
นี่พี่จะบ้าเหรอฉันเจอมันในถุงนี่ต่างหาก
พี่ว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าเดี๋ยวก็มีคนมาหาเรื่องอีกอ่ะ
โหพี่อะกลัวไปเองมากกว่าฉันว่าฉันลองกดดูดีกว่า เฮ้ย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 
พิมพ์ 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รถหรูมากเลย
พิมพ์ อย่าอย่าไปยุ่งเลยที่พี่เตือนแกแล้วนะ
ทำไมอะพี่แนทรถคันนี้มันก็จอดอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครมาเอาไปด้วยฉันว่ารถคันนี้ต้องเป็นโชคของเราแน่ๆเลยอะ
โอ๊ย ไม่ใช่โชคดีอะไรหรอกพี่ว่ามันดวงซวยต่างหาก
อ้าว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 พลเมืองดีทั้งสองคนครับคือว่าพอจะเห็นเจ้าของรถคันนี้ไหมครับเขาจอดอยู่นานแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะห้ามจอดนะครับ
รถคันนี้ รถหนูเองค่ะหนูเพิ่งมาจอดเมื่อกี้เอง
ฮะ หนูเนี่ยนะ รถหรูขนาดนี้เป็นเจ้าของบ้าเปล่า
ทำไมอะพี่แต่งตัวแบบนี้มีรถไม่ได้หรอ
งั้นเป็นของหนูจริงก็แสดงความเป็นเจ้าของเลยมีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของบ้างฮะ จะรู้ได้ไงเป็นของเธออะ
นี่ไงถ้าไม่ใช่รถหนูจะมีกุญแจรถได้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
นี่นี่เนี่ย
เฮ้ย เออว่ะ กุญแจรถ เออเป็นเจ้าของ <laughs> งั้นพี่ขอโทษด้วยแล้วกันนะงั้นก็ช่วยรบกวนอะถอยรถหรือว่าออกไปหน่อยได้ไหมตรงนี้มันห้ามจอดจริงๆอะ
ได้ค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวจะเอารถออกให้นะคะขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้าไปนะ ได้ด้วยนะ
เห็นไหมพี่แนทราบลื่นเดียว
ราบลื่นอะไรกันนี่มันไม่ใช่รถของเรา
นี่พี่ก็เห็นนี่ว่าไม่มีใครเอาไปถ้าไม่มีใครมาเอาก็แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถของเรานั่นแหละ
ไม่อะพิมพ์พี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะพี่กลัวว่ะ
พี่แนทถ้าพี่ไม่เอานะเดี๋ยวฉันเอาเองก็ได้แล้วพี่อย่าเสียใจทีหลังแล้วกัน เสียงอะไรอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยเองค่ะ อ๋อได้ค่ะไปเอาของเหรอคะค่ะเดี๋ยวไปเอานะคะ
พิมพ์พิมพ์ ใครโทรมาเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นเสียงผู้ชายบอกให้ไปรับของแทนเจ้านายหน่อยเฮ้ยพี่แนทนั่นก็แสดงว่าในรถคันนี้ต้องมีของมีค่าแน่ๆเลยอะ
นี่อย่าบอกนะว่าแกจะไปจริงๆอะ
ก็ไปนะสิพี่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเพชรหรือว่ามันเป็นทองอ่ะเราก็จะได้ไม่ต้องเก็บขยะต่อไปแล้วไง
นี่พิมพ์พี่จะบอกอะไรให้นะพี่ว่าของดีๆแบบเนี้ยไม่มีใครมาทำหล่นกลางทางแบบนี้หรอกมันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆเลยว่ะ
ถ้างั้นพี่ก็รออยู่ตรงนี้ละกันเดี๋ยวฉันไปเอง
เอ้ยพิมพ์
ตรงนี้อ่ะเหรอ ใช่ตรงนี้เหรอที่เขาเรียกเรามาเนี่ย
โอ้ย โอ้โห รอบนี้ยังแจ่มเลยเว้ย เอา มาถึงแล้วเหรอ นี่น้องสาว ร้องนานเนี่ย
อ่าใช่ค่ะพอดีว่า รถติดนิดหน่อยอะค่ะ
นี่น้องสาว พี่ถามอะไรหน่อยดิ สวยขนาดนี้อะแล้วเป็นแค่ผู้ช่วยจริงเหรอฮะ เอาแบบนี้ไหม น้องสนใจมาอยู่กับพี่ไหมถ้าน้องสนใจมาอยู่กับพี่เนี่ย ไม่ว่าน้องจะอยากได้อะไรนะน้องบอกพี่เดี๋ยวพี่จะหาให้ทุกอย่างเอง
อืมอะไรนะคะ
นี่ ฟังที่พี่พูดนะน้อง ถ้าน้องอยากได้เพชรอยากได้ทอง หรือน้องอยากได้ เงินปึกนี้เนี่ย น้องก็มาอยู่กับพี่โอเคไหม
ของหนูหมดเลยเหรอ
ก็ใช่อะสินี่แค่หนูเนี่ยมาทำงานกับพี่รับแขกนิดๆหน่อยๆแค่เนี่ยเงินพวกเนี่ย ก็จะเป็นของหนูแล้วอยากได้เงินหรือเปล่าล่ะฮะ
แขก หมายถึงอะไรอะคะ
นี่หนู อย่าพูดมากเลยทำตามที่พี่บอกก็พอจะถามมากทำไมเนี่ยฮะไปเข้าไปข้างในแขกอยู่ข้างในเนี่ย โง่จริง
คุณผู้หญิงครับ ตรงนี้แน่แน่แน่ใจเหรอครับเนี่ยฮะ
จะจะใช่ค่ะ ก็ฉันเห็นรถจอดอยู่ตรงนี้เองอะค่ะข้างนอกเนี้ย ไปเลยค่ะทางนี้นะคะคุณตำรวจไปไปไป
ไหนอะคะแขกอะ
แค่เหรอ ก็พี่นี่ไงล่ะแขกอะฮะ ไม่เป็นไรหรอกน้องสาว เฮ้ย นี่พวกแกเป็นใครเนี่ยฮะ
พี่แนทพี่แนทช่วยด้วย
นี่ อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี่เป็นแผนของแก นี่แกกล้าเล่นตุกติกกับฉันไงฮะใช่ไหมฮะ
โอ้ยวันนี้ฉันนี่โชคดีจริงๆนะเนี่ยนี่แกถูกจับแล้วข้อหาค้าประเวณีแล้วค้ามนุษย์ไอ้น็อตตามจับอยู่นานแล้วเนี่ย
นี่แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่าฮะอยู่ๆก็มาปักปำฉันอะ
หลักฐานก็หาไอ้ทัวร์แล้วอธิบายในคุกก่อนเลยไป
ไปไปไปด้วยไปไปไป
พิมพ์พิมพ์ พี่แนทพิมพ์ขอโทษนะพิมพ์มันโลภเองอะพิมพ์จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ
พิมพ์พี่ไม่โกรธแกหรอกนะ แกเป็นน้องสาวของพี่อะพี่จะโกรธแกได้ยังไง จำไว้นะพิมพ์ของฟรีอะมันไม่มีในโลกหรอก มันมีแต่ของที่ต้องแลกด้วยชีวิตเท่านั้นแหละ
พิมพ์จะจำไว้ค่ะ